สวัสดีก้มสวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูเทคนิคนะครับในการเขียนกำหนดการเก็บเกี่ยวนะครับ อ่าเห็นป้ายไหมครับ อ่า ครับก็เป็นเทคนิคนะครับนิดหน่อยนะครับที่เป็นเคล็ดนะครับในการที่ เรานั้น กำหนด นะครับกำหนดเวลาในการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเขียนกำหนดการป้ายนะครับ โดยปกตินะฮะที่ผมสังเกตนะครับหรือว่าเราก่อนหน้านี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เวลาเราเขียนกำหนดการนะครับ เราก็มักจะเขียนเป็น วันที่ปลูกใช่ไหมฮะ วันที่ปลูกวันไหนเราก็จะเขียนสมมติว่า เราปลูกวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งเราก็จะเขียนไว้ นะครับ พอ เราจะมาดูวันเก็บเกี่ยวของมันเนี่ยนะครับก็คือมันต้องบวกไปประมาณ หนึ่งเดือนนะครับที่มันอยู่บนแปลงนะครับ พอเราบวกพอเราเขียนวันที่ปลูกเนี่ย พอเราจะมาดูว่าเก็บวันไหนเนี่ยทุกครั้ง เราก็ต้องนับ <laughs> เราก็ต้องนับถัดไปอีกสามสิบวันก็ต้องนั่งคำนวณทีละแปลงทีละแปลง เออแปลงนี้วันที่เท่าไหร่ก็ต้องนับอีกต้องบวกไปอีกบวกไปอีกนะครับมันทำให้เสียเวลา มันทำให้ต้องคิดมากนะครับก็เลยตัดปัญหานะครับก็คือ ตอนที่เราลง แปลงเนี่ยนะครับเราก็จะบวก ไปเลยนะครับกี่วันกี่วันที่มันจะเก็บเกี่ยว แล้วก็ใส่เป็น วันเก็บเกี่ยวเลย นะครับพอเรามาดูป้ายเนี่ย เราก็จะรู้อ๋ออันนี้เก็บวันไหนเก็บวันไหน เราไม่ต้องมานั่งคำนวณว่าต้องบวกไปอีกกี่วันอย่างเงี้ย นะครับ อ่า ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่เอามาใช้นะครับมันก็สะดวกดีนะครับคือทุกครั้งที่เราดูเนี่ย เราไม่ต้อง ไปนั่งบวก นะครับบวกวันบวกวัน มันตรงนี้มันมีประมาณยี่สิบแปลงนะครับแต่ถ้าเราจะต้องมานั่งบวกแต่ละแปลงเนี่ยมันเสียเวลา นะครับก็ประมาณนี้นะครับเทคนิคง่ายๆนะครับในการเขียน วันเก็บเกี่ยวก็คือเราจะไม่เขียนวันปลูกนะครับเราจะคำนวณ ถึงวันเก็บเกี่ยวเลยนะครับว่าเก็บวันไหน นะครับก็จะเขียนวันนั้น พอเรามาดูปุ๊บเนี่ยนะฮะ เราก็ จะรู้ได้เลยว่าเก็บวันไหนไม่ต้องมานั่งบวกนั่งคำนวณให้เสียเวลา นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลเล็กๆวันนี้นะครับที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รับรู้กัน นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีก้ม สวัสดีครับ